สวัสดีครับรามาราฟูฟูยินดีต้อนรับครับผม
สองที่ค่ะ ขอโต๊ะมุมข้างในสุดเลยนะคะ
สองที่นะครับรอสักครู่นะครับ เอ๊ะ นี่คุณจะมาเล่นผมทำไมเนี่ยก็ลูกค้าเขากินเสร็จแล้วเขายังไม่ไปคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ
นี่คุณจะให้ผมทำยังไง โต๊ะนู้นอ่ะกินเสร็จแล้วก็รีบไปดิ คุณจะให้ผมพูดแบบนี้ใช่ไหม คุณจะให้ผมพูดแบบนี้ใช่ไหมคุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
น้องๆคิดตังค์ครับ
เท่าไหร่ครับ ทั้งหมด350 บาทครับ
ครับเรียบร้อย
คุณไม่ได้พูดงั้นเหรอ ผมเก็บโต๊ะ
ครับผม
สองที่หัวมุม ไป สั่งอาหาร
นี่มาแล้วครับ เมนูหม่าล่าอยู่ตรงนี้นะครับ
ซุปหม่าล่านี่ราคาเท่าไหร่หรอคะ
เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ถ้าเอาเผ็ด
มันก็เผ็ด
แล้วถ้าไม่เอาเผ็ด
ไม่เผ็ด มันก็เผ็ดอยู่ดี นี่น้อง นี่มันซุปหม่าล่านะ มันไม่ใช่น้ำเชื่อมกินแล้วจะ หวานอย่างนั้นน่ะ
หนูไม่กินเผ็ด
เออ อ๋อ เครื่องเคียงมีอะไรบ้างคะ
หนูไม่กินเครื่องเคียง
โอ้ย นี่น้อง ชีวิตนี้จะกินอะไรเนี่ย สรุปจะเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เอาเผ็ดค่ะ
จริงนะ งั้น เดี๋ยวแถม งั้นเดี๋ยวแถม งั้นเดี๋ยวแถมวัวสไลด์ถันหนึ่ง
แล้วถ้าไม่เอาเผ็ด
ไม่เอาเผ็ด ผมก็แถมอยู่ดี
หนูไม่กินวัว
โอ้ยชาตินี้กินอะไรบ้างเนี่ย
หนูน้องพี่นะ เรามาด้วยกันจำไม่ได้เหรอ
ลืมโทษทีโทษที นี่พี่จะถามทำไมเนี่ย
นี่น้อง น้ำซุป นี่น้อง ก็น้ำซุปเมเจอร์เนี่ย ก็เพราะน้ำซุปหม่าล่าร้านเราเนี่ย มันเผ็ดและมันเป็น signature ของร้านเราเลยนะเมื่อกี้พ่วงเลยเนี่ย
แล้วถ้าไม่เผ็ด
มันก็เป็น signature ของร้านเราอยู่ดี
หนูไม่กิน signature และหนูก็ไม่กินแล้วด้วย
เอา
เปลี่ยนร้าน
ไป
คุณลูกค้าคุณลูกค้าเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนคุณลูกค้า
โอ้ย อ้าวเฮ้ย กินเสร็จกันแล้วเหรอ ไม่กินเสร็จไวจังวะ เฮ้ยโห โห
ครับ
มานี่ดิ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมลูกค้ากินเสร็จไวจัง
เขายังไม่ได้กินนะครับ
เขายังไม่ได้กิน แล้วเขาเดินออกจากร้านเราทำไมเนี่ย หรือว่ามึงบริการลูกค้าไม่ดี
ไม่ใช่แค่นะครับไม่ใช่นะครับ คือเด็กคนนั้นน่ะ มันไม่ยอมกิน signature ของร้านนะครับเถ้าแก่
ไม่กิน signature อะไรวะ กูอุตส่าห์ไล่ลูกค้าโต๊ะนั้นไปด้วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย มาตายผมพร้อมมึงเลยมึงอะ
ตอนนี้หนังจบแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ติดตามไว้เพื่อรับชมความบันเทิงใหม่ๆก่อนใคร ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับร้านหมาล่าฟูฟู ฟูฟูร้านหมาล่าฟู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 
ถ้าไม่เผ็ด ก็แถมเนื้อวัวเดี๋ยว ว่าถ้าไม่เผ็ด ก็แถมเนื้อวัว ก็แถมเนื้อวัวอยู่ให้อยู่ดี
ให้ก่อน